สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากนักรบสีน้ำเงินครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 ส่วนหน้าจัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดนราธิวาสเข้าพบนายมะนาเซลยูโซประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ.กลุ่มระแงะและประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ.กลุ่มจอไอร้องโดยเจ้าหน้าที่ชุดส่งเสริมอาชีพมอบไนโตรเจนเหลวเก็บรายงานผสมเทียมโคทั้งนี้ได้แนะนำวิธีการเลี้ยงโค รวมถึงการสังเกตอาการการเป็นสัตว์ของโคณกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ.กลุ่มระแงะบ้านตันหยงลิมอหมู่ที่ 7 ตำบลตันหยงลิมออำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสและกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ.กลุ่มจอไอร้องบ้านโคกหมู่ที่ 5 ตำบลจวบอำเภอจอไอร้องจังหวัดนราธิวาสนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวอับดุลการีหะสนิอ่าน